โอ้ มะม่วง เอ๊ะยังมาเหลือเต้าเอี้ย พันเขียวใหญ่โหได้เอามันเป็นลุมปุ่มปุก ใครมาลากมะม่วงนี่ สงสัยอีกุ้งเฮก้า อีนี่มาขี้ลักนะ โอ้ทำใจอีกุ้งกับอีหมูอีลุงเขาในนี้ อืม โอ้ อันนี้เหลือเต้าเอี้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไปเขียนป้ายมาไว้ครับหมอ โอ้ห่างฮะฮิฮะ ป้อมเหลือแล้วนี่ โอ้มองเต็มต้นเหลือเต้าเอี้ย อ๋อเขียนป้ายติดเนี่ย นี่ มะม่วงมีเจ้าของห้ามลักห้ามขโมย ก็ล่างมาอ่านออกอะ แขวนไว้อีก มาหูมาลักมาจกนี่ อีปั๊บก็บอก
คุณหนานนี่มันบ่ฮู้จักลาบ เขาเรียกเขาแล้วก็เขียนป้ายจะเอี้ย เขียนป้ายแบบนี้ มีหรือ ที่เฮาจะขโมยบาได้ <laughs> เดี๋ยวก่อนคุณหนาน ฮู้จักเฮาน้อยไป มะม่วงนี้มีเจ้าของห้ามขโมย <laughs> ใจสูตรกุ้งไทยรัฐ <laughs> นี่คุณหนานนี่มันบ่ฮู้จักลาบนะ มันบ่ฮู้จักลาบเลยเขาแล้วก็โดนกุ้งไทยรัฐเอากำละ นี่นี่เราต้องจัดการเฉลย นี่ <laughs> เรียบร้อยมะม่วงนี้ไม่มีเจ้าของไม่ห้ามขโมย นะจ๊ะ <laughs> ชักเท่าไหร่นานนี่ เอาเลย โอ้โห มะม่วงมันกันจัดใหญ่จัดใหญ่
โอ้โหอันนั้นไผ่น่ะ เฮ้ย นั่นอีลุงเจ๊กันน่ะ อุ้ยวันนี้จะยับขโมยเขามั้งก็เขียนป้ายติดแล้วนะแล้วมันจะได้น่ะ อะยังนะ
ฮะ อ๋อ มาเอามะม่วงมาหนานเอาก็เอาก็
เฮ้ย โอ้ ก่อนเนี้ยของนานนานปลูกรู้เนี่ยนี่โซนนานรู้เนี่ย
บัดใจบัดใจมะม่วงปะหนาน
โอ้มันใจจะได้ก็เขียนป้ายติดแล้ว
ไหนปะหนานไหนป้ายไหน
ก็ป้ายมีเนี่ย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 ฮะเนี่ยโอ้ ไอ้อย่างนะมะม่วงนี้ไม่มีเจ้าของห้ามไม่ห้ามขโมยอ้าว
นี่ฮะ อ่าน่าจะ ปะหนาน
ฮะ
มาเดี๋ยวนี้ปะหนานตกภาษาไทยกันเนี่ยปะหนานเขียนคนเดียวอะน่ะมะม่วงนี้ไม่มี
ก่อนนี้มันใจตรงสื่อนานแล้วเนี่ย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 ไม่ไม่เนี่ยอ่ะไม่น่าจ้าตัวอย่างจะได้เขียนรู้
โอ้ โอ้ ปะหนาน แน่จริงไปเลยไปถึงบ้านปะหลวงไปถึงตำรวจก็ได้นี่ ถ้าหันป้ายจะอี้ไผ่ก็เอาหมดอะกะ
โอ้
เออ
เนี่ยใดกับมันนะบัดเดียวเนี่ย
อ๋อบ่หัว
โอ้สงสัยไปย่ำใส่เหี่ยวอีกุ้งไหมก้าคราวแรกว่าเนี่ยเนี่ยมันลักปีนป้ายเขนป้ายอ่ะแล้วก็ลักผักกาดวะผักโหมวะโอ้ไปดีรำคาญ